สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการฮวงจุ้ยดาว9ยุควันนี้ก็ซิงเจียอยู่อีซิงนี้ฮกใช้นะครับ เป็นการเปิดงานวันแรกก็คือชิวสี่อาจารย์มงคลเดินทางมาที่จังหวัดชลบุรีนะครับมาพบกับ ฮวงจุ้ยของออฟฟิศนะครับ เดิมเนี่ยนะครับประตูของออฟฟิศตรงนี้อยู่ตรงกับบันได นะครับเสร็จแล้วท่านเจ้าของกิจการเนี่ยได้มีการนะครับ ปิดประตูตรงนี้ไปเปิดประตู ทางด้านข้างใหม่นะครับแต่ยังไงก็ไม่เกิดความเหมาะสมเพราะว่าอะไรเพราะว่าเนี่ยนะครับทางเข้าของออฟฟิศก็คือการเข้าของโชคลาภการเงิน ไปเข้าทางด้านข้างนะครับเนี่ยเสร็จแล้วด้านหลังเนี่ยมีห้องน้ำของพนักงาน2ห้อง ดังนั้นเนี่ยเกิดความเสียหายอย่างมากเพราะฉะนั้นเนี่ย กระแสการเงินเนี่ยต้องเข้าในจุดที่มันสะอาดที่สุดนะครับและอยู่ในทิศที่ส่งเสริมดวงชะตากับเจ้าของกิจการดังนั้นอาจารย์จึงให้เปิดใหม่ นะครับเปิดไปยังทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับด้านหลังออฟฟิศนี่ก็จะเป็นทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับเดี๋ยวตามมาดูห้องน้ำนะครับห้องน้ำอยู่ด้านนี้ อันนี้แหละครับเกิดความเสียหายอย่าง 100% เลยนะครับข้างหน้าเป็นประตูข้างหลังเป็นห้องน้ำนะครับเขาบอกว่าพลังงานที่ดีเนี่ยนะครับเขาไม่ชอบอยู่ใกล้กับห้องน้ำดังนั้นเนี่ยถ้าใครมีออฟฟิศแบบนี้นะครับบันไดหันออกนะครับ ประตูชนกับห้องน้ำอย่างนี้เสียหาย 1,000,000% ทำยังไงก็เหนื่อยครับไม่เกิดความเจริญรุ่งเรืองเพราะนั้นแก้ไขนะครับปีใหม่นี้ก็ขอให้โชคดีโชคดีนะครับเฮงๆรวยๆปังๆทุกๆคนครับ